สวัสดีครับพี่น้องป้องปายท่านผู้ชมสู่คู่สู่คนครับสู่หมองสู่แจครับพี่น้อง คลิปนี้ครับจะพาพี่น้องมาหาเลาะเก็บแตงครับพี่น้อง แตงใหญ่แล้วครับ เริ่มเก็บผลผลิตแล้วครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไปหาเก็บแตงกันเลยครับ เก็บมีดแรกครับพี่น้อง นี่ลูกหนึ่งนี่หน่วยหนึ่งนี่ ลูกงามพี่น้อง สองหน่วยเรียงกันเลยพี่น้อง เบิ่งขนาดของแตงพี่น้องบาดนี้ หน่วยใดหาบ่เห็นก็ ใหญ่เกินขนาดครับพี่น้อง แต่ว่าใหญ่ยังบ่ค่อยหลายครับเก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง แถวหนึ่งก็สิได้อยู่2 โล 3 โลพี่น้อง มีดแรกครับ มีด2มีด3ไปก็สิหลายขึ้นกว่าเก่าแล้วพี่น้องบาดนี้ ใช้แตงฮะ เนาะ โอ้บงก็จะขี่ใช่นะ เบิ่งครับ อีกมิดสองมันก็สิประมาณรุ่นนี้แหละพี่น้องบาดนี้ นี่ครับ มันสิเรียงกันไปเลยครับ นะเก็บแตงก่อนครับพี่น้องบาดนี้ เก็บเก็บเก็บ อ้อบ่เห็นพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ
ใหญ่ยาว
เก็บบ่เห็นมื้อเช้านี่พี่น้อง เลาะคู่มือกับบ่อันนั้นพี่น้องใหญ่แตง
เรือตา
เรือตา เออ
ก็เรือตา
พุ่นน่ะ
มันจะเป็นไง
ใส่ พุ่นน่ะเอ้า
ไปงามมีหัวนี้อุ้ย โอ้ พ่อมันยังบ่เห็น นี่ เกือบ มือละเบ้งเบ้งเลยแหละ
มึงครับ เริ่มเบ่งเอาล่องเอาล่องขึ้นพี่น้อง แตงครับมึงพุ่นน่ะ มึงครับ เดี๋ยว อันนี้ประมาณอีก2 มื้อพี่น้องหรือว่ามื้อหนึ่งกับบ่จักเนี่ยเนาะ ครับ
มือไหม้เนาะ โอ้มันใหญ่แฮง
นี่แหละครับผลผลิตครับพี่น้อง เก็บมิดแรกครับพี่น้อง ก็สิได้อยู่ประมาณ90 โลครับพี่น้อง มีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับ เพราะว่าเป็นมีดแรกพี่น้อง เดี๋ยวก็จะทำการแพ็คถุงนะครับบาดนี้ ถุงละ10 โลครับ ครับสำหรับมีดแรกครับนี่ครับ ก็ได้หลายเติบครับพี่น้อง90 โลครับ แตงพันธุ์นี้ก็ถือว่าน้ำหนักดีครับพี่น้อง ลูกยาวครับ10 โลกับบ่ค่อยหลายมาได้ครับ น้ำหนักใส่ได้ครับ เอาเดี๋ยวเอาแตงไปส่งลูกค้าก่อนครับบัดนี้ครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม ติดตามต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ